ไม่เป็นไรหงุดหงิดเกิด สิ่งเหล่านี้ เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าทั้งสิ้น ธรรมะต่างๆ ที่เราพยายามศึกษา ตำรา เป็นแค่ แนวทาง แนวทางที่เราจะศึกษาเรียนรู้ เพื่อจะหาวิธี เฝ้าดูธรรมะ เฝ้าดูธรรมะที่ไหน ที่ในตำราหรือไม่ใช่ เฝ้าดูธรรมะที่มันเกิดกับกายกับใจเรา ตอนไหนที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อวานเหรอไม่ใช่ ของพรุ่งนี้เหรอก็ไม่ใช่ ที่มันเกิดขึ้นมาณปัจจุบันขณะ อตีตังนานวาขมยนปฏิกังขาอนาคตัง อดีตก็ล่วงไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มา ไม่ควรภาวะพะวงถึงสิ่งที่เป็นอดีตที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรกังวลกับสิ่งอนาคตที่ยังมาไม่ถึง บุคคลใด ผู้มีสติสัมปชัญญะ เห็นธรรมะที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ ดังนั้นเราจะเห็นว่าคำว่าธรรมะที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆมันไม่ใช่ธรรมะที่เราไปจดจำมาจากหนังสือไปจดจำมาจากครูบาอาจารย์พูด แต่มันเป็นธรรมะที่ปรากฏขึ้น ทุกครั้ง ที่เราตื่น หรือแม้แต่ถ้าสติฝึกดูแล้วในเราหลับเราก็จะเห็น ระหว่างเราตื่นขึ้นทุกเช้า เราก็จะเห็นปรากฏธรรมะเกิดขึ้น ระหว่างก่อนที่เราจะนอนเราก็จะเห็น ขณะที่เราเข้าศาลา บางวันก็รู้สึกกระปี้กระเป๋า ทั้งๆที่ทำงานมาเหนื่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเข้าไป ก็ ปฏิบัติปกติบางวันก็รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเจ็บป่วย เจ็บปวด มันก็จะมีความน้อยใจ โผล่ขึ้นมา ทำงานมาทั้งวันแล้วก็ต้องมานั่งสวดมนต์สวดมนต์แทนที่จะได้ไปพักก็ต้องมาเดินจงกรมนั่งสมาธิ นั่งหลับซะหน่อยไม่เป็นไรหรอก เคยหลับวันนี้แล้ว อาจารย์ไม่เห็นด่าเลยก็พรุ่งนี้ก็เอาหนิกแค่หน่อยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย กิเลสไม่มีวันพอ มันมีแต่วันเพิ่ม ถ้าคุณไม่เห็นกิเลสของคุณเหล่านี้ ก็ไร้ประโยชน์ คือเสียโอกาสที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ มันจะเห็นว่า พอมัน เกิดขึ้นมันสิ่งที่ตามมาคืออะไรคือความน้อยเนื้อต่ำใจความน้อยเนื้อต่ำใจเพราะความปรุงแต่ง ที่อยากอยากออกจากสถานการณ์เช่นนี้ ไม่อยากอยู่แบบนี้ ก็นำมาซึ่งความทุกข์ สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละเขาเรียกว่าธรรมะ พอตอนเช้าหลังจากนั้นปุ๊บยังไม่ถึงตอนเช้าพอสองทุ่มปล่อยออกมา ปล่อยออกมาเสร็จ แทนที่ไอ้อาการง่วงนอนมันจะเป็นจะตายตอนอยู่ในศาลา มาถึงห้องมันไม่นอน มันคว้าได้โทรศัพท์ มันก็มาเขี่ยหน้าเขี่ยหลังตอนแรกก็ว่าจะตรวจดูว่ามีใครไลน์มาหามีใครเฟซมาหามั้ง พอเฟซเรียบร้อยก็ตรวจดูที่สิ่งกูโพสต์ไปมีกี่ยอดไลค์ เขี่ยไปเขี่ยมาฟัดเข้าไปตีหนึ่งตีสอง แล้วอาการที่มันง่วงจะเป็นจะตายตอนอยู่บนศาลามันหายไปไหน เห็นไหมว่ากิเลสมันเป็นยังไง สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละที่เราจะต้องมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทัน ถ้ามันง่วงออกมา เข้าห้องน้ำแปรงฟันล้างไม้ล้างมือเข้าที่นอนก็นอนซะสิ ถ้ามันเปลี่ยมันเพลียมันเหนื่อยก็นอนซะสิ พอจะทำคุณงามความดีแล้วร้อยแปดเหตุเหตุผล ที่จะทำให้น้อยเนื้อต่ำใจพอออกมาเสร็จเรียบร้อยไม่ได้ทำอะไร ก็ร้อยแปดเหตุผลที่มันจะไม่นอน ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันกิเลสเหล่านี้ เราก็ต้องตกเป็นทาสมันทุกอสงไขยทุกสังสารวัฏ นั่นคือก่อนที่จะนอนนะ ธรรมะที่ปรากฏก่อนที่จะนอน เห็นมันหรือไม่ รู้เท่าทันมันหรือไม่ รู้เท่าทันการปรุงแต่งหรือไม่ พอเรานอนตื่นขึ้นตอนเช้า บางครั้งก็นอนรู้สึกตัวก่อนที่ สัญญาณคล้องระฆังจะดัง มันก็จะว่าโอ้เหลือเวลาอีกตั้งสิบห้านาทีเหลือเวลาอีกตั้งสามสิบนาทีนอนต่อซะหน่อย เห็นไหมพอลืมตาขึ้นมามันเล่นเล่นเราเลย มันจะเล่นเลยกิเลสมันจะเล่นทันทีมันจะไม่เหลือช่องว่างให้เราขยับ พอเราตามมันปุ๊บก็เสร็จ เพราะอะไร มันจะไม่รู้สึกตัวเมื่อมันถึงเวลาสิบห้านาทีหรือสามสิบนาที เพราะนั่นมันหมายถึงการรีเซ็ตใหม่แล้วก็เริ่มนอนใหม่ พอเราตื่นขึ้นมาเราก็จะเพลียเราก็จะเหมือนเราไม่ได้นอนมาทั้งคืน ยิ่งไอ้ประเภทที่ แล้วกรณีที่สอง เริ่มเสร็จเรียบร้อย ได้ยินเสียง นาฬิกาปลุกแล้วกดนอนต่อ เพราะอะไรเพราะรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนจะไม่สบาย เดี๋ยวก็ไปบอกอาจารย์ก็ได้ว่าเราไม่สบาย เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น มันก็จะบอกว่าเพราะเมื่อวานทำงานทั้งวันทำงานหนัก แต่มันไม่ได้บอกหรอกว่าเพราะเมื่อคืนมึงดันเสือกเล่นโทรศัพท์ถึงตีสอง พอมาตีสี่ต้องตื่นแล้วมันก็เลยตื่นไม่ไหว เห็นไหมกิเลสมันจะมันจะไม่เอาตัวมันเข้ามาเป็นข้อข้อเสีย เวลาเราจะลุกขนาดลุกขึ้นมาแล้วนะ มันก็จะมานั่งสลึมสลือบิดขี้เกียจอยู่ แค่มานั่งก้มหลับ ห้านาทีมันก็เอา เห็นความร้ายกาจของกิเลสไหม ถ้าประเภทว่าอาตมาเนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่เคยฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่ชาท่านบอกว่าสมัยท่านปฏิบัติใหม่ๆท่านบอกว่าท่านจะเวลาท่านหลังจากเลิกทำความเพียรจะเอนหลังนอน จะเอนหลังนอนอย่างมีสติทำไมถึงท่านถึงเอนหลังนอนอย่างมีสติ เพราะว่าท่านไม่ได้หนุนหมอนเหมือนเราท่านเอาลูกมะพร้าวมาหนุน ท่านจะหาลูกมะพร้าวไว้ลูกที่มันไม่ใหญ่มากลูกมันพอเหมาะหนุนแล้วไม่ปวดคอ นอนหนุนลูกมะพร้าวถ้าหัวท่านหล่นออกจากลูกมะพร้าวเมื่อไหร่ท่านจะลุกปฏิบัติความเพียรทันที อาตมาอ่านโอ้โหเอาเลียนแบบมั่งแต่ก็ไม่ได้ใช้ลูกมะพร้าวหรอก ก็ตั้งใจว่า ถ้ารู้สึกตัวเมื่อไหร่จะลุกขึ้นมาปฏิบัติทันที เพราะท่านบอกว่าคนเราถ้ามันรู้สึกตัวเสร็จแล้วก็นอนอิ่มแล้ว ที่วัดนี้แหละ ตอนพรรษาที่สองที่อาตมามามาเนี่ย อาตมาก็เริ่มเลยสูตรหลวงปู่ชา พอเสร็จเรียบร้อย ทำงานเสร็จ ปฏิบัติเสร็จเข้าไป สามทุ่มนอนแล้วเมื่อก่อนยังไม่รู้วิธีปฏิบัติแต่ก็ฟังฟังเทปเราปฏิบัติก็เทปเอา พอเสร็จเรียบร้อยสามทุ่มนอน นอนเสร็จเรียบร้อยประมาณ พอมันนอนพอมันนอนอย่างมีสติมันมันนอนหนึ่งมันนอนเร็ว สองมันกำหนดนอนเพราะว่าตอนนอนอ่ะท่านให้กำหนดเอาท้องกำหนดหายไอ เอามือฝ่าวางที่ฝ่าท้องหน้าท้องก็เห็นท้องขึ้นท้องลงก็พองยุบพองยุบพองยุบแต่ไม่ได้ใส่หนอ พองยุบพองยุบไปเรื่อยๆมันก็หลับพอมันหลับอย่างมีสติมันหลับสนิท พอมันหลับสนิทไม่ฝัน มันเลยนอนตื่นเร็ว คืนแรกตีสามมันตื่น ตื่นปุ๊บเราก็ ลุกขึ้นมาปฏิบัติเลย ลุกขึ้นมาปฏิบัติปั๊บเรียบร้อย ก็สว่างจันทร์สว่างไปบิณฑบาตทำวัดเช้าบิณฑบาตมาช่วยงานทั้งหมด ทั้งวัน กิจกรรมทุกทั้งวันก็สดชื่นแจ่มใสดีไม่มีอะไร พอวันที่สองเข้าไปปุ๊บ มันก็ใช้สูตรเดิมเพราะรู้สึกว่ามัน work มันได้ผล พอเสร็จเรียบร้อยกำหนดนอนตื่นขึ้นมา ตีสาม มันตื่น วันแรกตีสามครึ่งวันที่สองตีสาม ก็เอามาตื่นขึ้นมาก็ปฏิบัติทำนู่นทำนี่พอถึงเวลามารวมสวดมนต์ไหว้พระกับเพื่อนก็มา ทำงานทั้งวันเหมือนกัน พอถึงเวลา ตอนเย็นทำนู่นทำนี่ปฏิบัตินิดหน่อยก็สามทุ่มนอน กำหนดนอนเหมือนเดิม วันต่อมา ตีสองครึ่งมันตื่น ก็ไม่เป็นไรก็ลุกขึ้นมาก็ปฏิบัติก็ถ้าทำเหมือนเดิม วันต่อมาตีสองมันตื่น มันจะย่นระยะเวลานอนลงไปเรื่อยๆ จน นอน นอน เลื่อนเวลานอนขึ้นมาเพราะว่ารู้สึกว่ามันตื่นเร็วเราก็เลยตอนก่อนจะนอนเราก็เลยเลื่อนขึ้นมาให้มันเป็นสี่ทุ่ม เป็นสี่ทุ่มปั๊บสี่ทุ่มนอนสี่ทุ่ม มันก็ตื่นตีหนึ่ง มันไม่เกี่ยวกับการนอน นอนสี่ทุ่มมันหนักๆเข้ามาเปลี่ยนตื่นเที่ยงคืน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปฏิบัติธรรมดาเหมือนเดิมแล้ววันพระอย่างเงี้ยแหละแล้วก็จะมีญาติโยมมาปฏิบัติแล้วช่วงบ่ายต้องไปนำญาติโยมปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งสมาธิและอาตมาไปนั่งหลับ เสียหมาเลย เขาไม่เลยรู้หรอกว่าเราเราตื่นปฏิบัติตั้งแต่ตีหนึ่งคนเขาเพิ่งมาเนี่ยตอนเช้าๆเขาจะมาเนี่ยเราไม่รู้เขาไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไร แต่ประเด็นคือ พอร่างกายมันไม่ไหว มันไปนั่งหลับ นั่งหลับขณะที่นั่งหลับขาดการเจริญสติทั้งมวล แล้วอาตมาก็ว่าเอาใหม่ พอมาฟังอาจารย์ยอดนะเมื่อก่อนนะ มีแต่ ไม่ได้ไปหาที่ปฏิบัติเหมือนญาติโยมหรอกเพียงแต่ว่าพอมาฟังอาจารย์ยอดอาจารย์ยอดบอก พระภิกษุบวชใหม่ ก่อนจะนอนจะต้องกำหนดนอนปฏิบัติจิตให้เรียบร้อยสวดมนต์ไหว้พระกำหนดมีสตินอนอย่างมีสติตื่นอย่างมีสติ ขณะที่เราตื่นเรางัวเงียอยู่นั้นเราอย่าพึ่งลุกเราต้องกำหนดลมหายใจทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเสร็จเรียบร้อยให้มีสติสัมปชัญญะเต็มร้อยค่อยลุกขึ้นมาโดยอาการไม่งัวเงีย ถ้างัวเงียอยู่ใช้ไม่ได้ ว่าเสร็จเรียบร้อยพอรู้สึกตัวตอนเช้าเอาอีกแล้ว ลุกก่อนปึ้งปังมาเมื่อก่อนมันแต่สูตรหลวงปู่ชาไม่ไหวเราต้องทำเหมือนสูตรอาจารย์ยอดมั่ง ปั๊บเรียบร้อย เราก็ทำพอรู้สึกตัวเราก็นอน ทำความรู้สึกตัวเหยียดนอนเหยียดอยู่ค่อยๆลืมตาทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้สึกตัวอีกที นู่นแหละตอนเขาตีฆ้องจะทำจะไปบิณฑบาต พอเราขยับจะทำให้มันความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเสร็จมับหมาเลย มันหลับต่อ เจอดอกเดียวเข้าไปสูตรอาจารย์ยอดไม่ work สู้สูตรหลวงปู่ชาไม่ได้ พอรู้สึกว่ามันรู้สึกตัวมันสลืมสลือดีดมันออกจากหมอนเลย ขณะที่ดีดออกจากหมอนมีวิธีเดียวคือเดินหนีไกลๆหมอนจะเดินออกไปเข้าห้องน้ำหรือจะไปไหนก็ได้ พอรู้สึกตัวดีดขึ้นมาเลยมันจะลืมสลือชนข้างฝาช่างมัน ให้หนีจากหมอนให้ห่างเพราะอะไรมันจะกวักมือเรียกเรา เฮ้ยอย่าเพิ่งไปสิมาสักนิดนึงดูเวลาสิเหลือเรื่องเยอะหมอนมันจะกวักมือเรียกแม่นว่าเอกหมอนจะกวักมือเรียกไปไวไวไวอย่าเพิ่งไปเน้น ใครข้าวเดียวน้อยนึงหมอนมันจะกวักมือเรียกแนมเห็นหมอนว่ามันกวักมือเรียก เพราะฉะนั้นวิธีการลุกอ่ะลุกทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาจากที่นอนก่อน อย่าเพิ่งไปตั้งสติสู้กับกิเลสตอนนั้น เพราะการลบล่ะมันมีทั้งสองวิธีหนึ่ง ลบแบบตัวต่อตัวตาต่อตาฟันต่อฟันสองใช้กลอุบายในการลบ นี่เช่นเดียวกันเราไปตาต่อตาฟันต่อฟันกับมันขณะที่เราอ่อนแอสติสัมปชัญญะ น้อยอยู่ไม่ได้เราต้องใช้กลยุทธ์คือหนีมันก่อน ตื่นขึ้นมาหนีหมอนออกไปก่อน ไปทำให้มันสดชื่นก่อนค่อยมาสู้กับมัน นี่คือวิธีการที่อาตมาใช้ตอนตอนที่ปฏิบัติใหม่ๆเพราะเรายังอ่อนเรายังอ่อนหัดต่อต่อลักษณะของ สารพัดธรรมะที่มันปรากฏเรายังอ่อนแอ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ การตั้งสติ ที่ ออกจากพื้นที่ให้สติตั้งมั่นได้เร็วที่สุดเราไปมัวสลึมสลืออยู่กับที่นอนไม่ได้ไม่ work ดังนั้นเราจะเห็นว่าธรรมะทั้งมวลมันไม่ได้รอให้เรามานั่งสมาธิมันไม่ได้รอให้เรามาเดินจงกรม ธรรมะค่อยจะเกิด มันเกิดอยู่ตลอดเวลา ที่อาตมาเล่ามาตั้งแต่ก่อนนอนจนถึงตื่นนอนท่านเห็นธรรมะอะไรอยู่ในนั้นบ้าง ท่านจะเห็นว่า ร้อยแปดเหตุผลของกิเลส ที่จะทำให้เราเลิกปฏิบัติ ร้อยแปดเหตุผลของกิเลสที่จะทำให้เราคล้อง แวะอยู่ในกิเลสไม่ได้ออกจากกิเลส ไม่ว่าจะเป็นการกระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ตาม มันก็จะนำมาซึ่ง การปรุงแต่ง กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดเวทนา สุขทุกข์เฉยๆเกิดสัญญาจำได้ว่าสุขทุกข์เฉยๆนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดสังขารปรุงแต่ง ถ้าเป็นสุขเวทนาก็อยากได้อีก หาวิธีที่จะเอามาอีกหาวิธีที่จะได้อีก ถ้าเป็นทุกขเวทนาก็เกิดการปรุงแต่งผลักไส ไม่อยากได้อีกอยากให้มันดิบดับไปเร็วๆเมื่อ เมื่อเกิดการปรุงแต่งเสร็จแล้ววิญญาณเข้ามาเสวยอารมณ์รู้การปรุงแต่งอย่างแจ่มแจ้งก็ลงมือทำกรรมเมื่อทำกรรมก็มีภพมีชาติมีชรามรณะโสกปริเทวะ วงแห่งปฏิจจสมุปบาทก็เคลื่อน